กินแพะเชิญแวะสตูล หลังกรมส่งเสริมวัฒนธรรมคัดเลือกเมนูข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะ เป็นเมนู1จังหวัด1เมนูที่โดดเด่นเชื่อมโยงวิถีคนท้องถิ่น ตามหารสชาติที่หายไป ข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะได้ถูกยกระดับจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม คัดเป็น1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นปี 2566 เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์อาหารที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทย โดยที่ร้านบังดุลแกงแพะ ซึ่งตั้งอยู่หลังปั๊มเชลโต้รุ่ง บนถนนเรืองฤทธิ์จรูญ ซอย 1 ตำบลพิมาน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ร้านแห่งนี้ขายเมนูแกงแพะ และข้าวแกงกับเมนูพื้นเมืองที่หลากหลายมานานกว่า 30 ปี โดยเมนูชูโรงคือข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะ และข้าวหมกแพะ นอกจากนี้ยังมีข้าวหมกไก่ ต้มซุปซี่โครงวัว และอีกหลากหลายเมนูบริการลูกค้า
อ๋อ
อร่อยเหมือนละมุนลิ้น
เป็นยังไงคะรสชาติ ถามต่อ
แทบจะละลายในปากเลย ความนุ่ม หอม ไม่มีกลิ่นสาบแม้แต่นิดเดียว
คุณค่าสำหรับมุสลิม ก็ตั้งแต่แรกเกิด ผู้หญิงจะใช้แพะ1ตัว ผู้ชาย2ตัว เป็นประเพณีที่ใช้มาตั้งแต่โบราณครับ และศาสนาก็บังคับให้มีการพลีสัตว์เพื่ออากีกอฮ์ครับ ใช้สำหรับพิธีแก้บนนะครับ แก้บนในพิธีต่างๆครับ บางคน โชคดีก็แก้แพะ1ตัวบางคนก็บน ให้มีการสอบข้าราชการในนี้ก็ต้องใช้แพะแก้บนหนึ่ง ครับ
มาวันนี้ที่ได้ยกระดับเป็น1จังหวัด1เมนูที่กำลังจะสูญหายไป แต่สามารถหาทานได้ที่ร้านบังรุนแกงแพะ ทางร้านก็พร้อมจะสืบทอดเมนูวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้ทุกคนได้ทานกันทุกวัน ยกเว้นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุด ส่วนตัวอยากให้มีการส่งเสริม และผลักดันให้สตูลเป็นเมืองแพะ เหมือนในอดีตที่เคยมีสโลแกนที่ว่า กินแพะเชิญแวะที่สตูล อีกทั้งเป็นการส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกร ได้เป็นที่รู้จักกว้างขวางและคิดเมนูแพะให้กลับมาโด่งดังอีกครั้ง จากในอดีตที่เคยมีการทำลูกชิ้นแพะ เนื้อสวรรค์แพะ เมนูข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะ นับเป็นเมนูที่นักท่องเที่ยว ข้าราชการ และชาวต่างชาติอย่างจีนชื่นชอบทานมาก เพราะเชื่อว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ทานได้ทั้งกับโรตี หรือทานกับข้าวสวยร้อนๆ รวมทั้งข้าวเหนียวเหลืองก็สามารถทานคู่กับแกงแพะได้
นี่ค่ะ ต้องใช้ข้าวเหนียวเก่าค่ะ แล้วก็แช่ประมาณ1 ชั่วโมง แช่กับขมิ้นผงค่ะ พอได้ที่ก็มาล้างน้ำให้สะอาดหลายหลายน้ำแล้วก็พาไปนึ่งค่ะ พอนึ่งเสร็จแล้วก็เตรียมหัวกะทิ ใส่น้ำตาลใส่เกลือ แล้วก็มาหลบคนให้เข้า แล้วก็ปิดฝาไว้ ก็เสร็จแล้วค่ะ
ส่วนแพะนี่ล่ะคะ
แพะอันต้องใช้แพะอ้วนๆตัวเมียค่ะถ้าตัวผู้มันจะสาบ แล้วก็ วิธีการทำก็ต้มแพะก่อน ต้มแพะกับใบเตย แล้วก็ต้มประมาณสัก2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตอนเตรียมทำก็ใส่กระเทียมเจียวหัวหอมค่ะ แล้วก็เจียวให้ทั่วก็ลงเครื่องมันแล้วก็ใส่เนี่ย พวกลูกกระวานใบจับแล้วก็ยี่หร่าค่ะ เอาลงไปเคี่ยวประมาณ3 ชั่วโมงค่ะก็ได้ที่ค่ะ ใส่น้ำกะทิใส่นมสดแล้วก็ใส่เนย แต่ว่าเคี่ยวนานหน่อยแพะมันไม่เปื่อยง่ายค่ะ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ออกประกาศเรื่องผลการคัดเลือกกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2566 ลงวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปี 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของอาหารไทย อาหารท้องถิ่นที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทย รวมถึงการรวบรวมและเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ รวมทั้งเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารไทย และอาหารท้องถิ่น ต่อยอดสมุนไพรไทย สรรพคุณทางเลือกและส่งต่อเป็นภูมิปัญญา กระตุ้นให้เกิดการยกระดับอาหารไทยพื้นถิ่น สู่อาหารจานเด็ดที่ต้องชิม ผลักดันให้เป็นเมนูซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้หนุนเศรษฐกิจของท้องถิ่น และประเทศให้ยั่งยืน ส่องใต้นิวส์รายงาน